Peptide Volume Essence ครีมโบท็อกตัวดัง สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ ในช่อง สี่สิบยังแจ๋วค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของการลดเลือนริ้วรอยนะคะ ซึ่งเป็นตัวดังแล้วก็ยอดขายใน top hit เลยนะคะ มากๆเลยเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ จะไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือของ Peptide Volume Essence นะคะ พี่ขออนุญาตเรียกว่าครีมโบท็อกซ์ละกันนะคะ ซึ่งเขาเป็นกระแสโด่งดังเลยว่าใช้ไปนะคะ ไม่ถึงเดือนเนี่ยสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ทดแทนการฉีดโบท็อกซ์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติส่วนประกอบรวมถึงผลของการใช้สำหรับผิวอายุ สี่สิบ อัพแบบพี่ เรามาดูในส่วนประกอบนะคะของเปปไทด์ทั้งหมดที่อยู่ใน Peptide Volume Essence กันก่อนเลยนะคะ ตัวแรกนะคะนั่นก็คือ Copper Tripeptide หนึ่งนะคะ อันที่สอง Acetyl Hexapeptide แปดนะคะ ต้องดูโพยนิดหนึ่งนะจ๊ะ อันที่สามคือ อาร์ เอช ค่ะ Oligopeptide หนึ่ง และสุดท้ายคือ Palmitoyl Pentapeptide สี่นั่นเองนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบหลักๆสำคัญนะคะของเปปไทด์ทั้งหมดที่อยู่ในตัวนี้ และในคุณสมบัตินะคะที่เขาเคลมมานะก็คือเขาบอกเลยว่าจริงๆใช้แล้วไปประมาณ เจ็ด วันจะช่วยลดเลือนนะคะริ้วรอยร่องลึกเช่นบริเวณใต้ตานะคะร่องแก้มหรือว่าหน้าผากค่ะ แล้วเน้นในเรื่องของการ anti aging หรือต่อต้านการแก่ชราค่ะ รวมถึงนะคะเติมเต็มร่องลึกนะคะฟื้นฟูคอลลาเจนแล้วก็ช่วยให้ผิวมีความกระจ่างใสอันนี้คือ สี่ คุณสมบัติที่เขาเคลมมา เพราะฉะนั้นนะคะถ้าพี่ให้พี่สรุปจุดเด่นของตัวนี้นะคะ อันแรกนั่นก็คือประกอบด้วยเปปไทด์สี่ตัวอย่างที่พี่ได้เรียนไปข้างต้นค่ะ ข้อที่สองก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวนะคะ ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระชับผิว และนอกจากนี้นะคะเขายังมีสารสกัดจากตัว Centella asiatica นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวได้อย่างดีค่ะ จุดเด่นของเขานั่นก็คือเขาฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ ที่เกาหลีด้วยยอดขายในปี สองพันสิบหก เนี่ยถึง หนึ่ง ล้านขวดด้วยกันนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆ ไม่ใช่ เจ็ด วันนะ เท่าที่พี่ทราบนะคะ เขาบอกว่าช่วยนะคะให้ผิวมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการดูแลเรื่องริ้วรอยเนี่ยภายใน สาม วันหลังจากการใช้ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันเลยนะคะ เขาจะมีความพิเศษในเรื่องของเนื้อนะคะครีมนะคะที่เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ก็คือเขาบอกว่าเป็นออกซิเจน bubble ตัวนี้แหละที่เขาบอกว่าจะมีนะคะประสิทธิภาพแล้วก็คุณสมบัติในเรื่องของการช่วยให้ผิวเอ่อช่วยให้ครีมนะนะคะซึมเข้าสู่ผิวนะคะได้ดียิ่งขึ้น อันนี้คือจุดเด่นนะคะ แล้วก็วิธีการอย่างนี้นะคะ พอเราบีบเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะ ให้เราลูบไล้ไปทั่วบริเวณใบหน้าลูบไปเบาๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้รอประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะ ฟองเนี่ยจะขึ้นมาแล้วก็ให้ใช้มือตบฟองเบาๆให้ซึมเข้าสู่ผิวนะคะ ค่อยๆตบค่อยๆตบแบบนี้ให้ซึมเข้าสู่ผิวก็อาจจะเน้นบริเวณนะคะ ร่องแก้มหรือว่าหางตานะคะ หรือว่าหน้าผากที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย มาถึงนะคะในความรู้สึกส่วนตัวของพี่นะคะ หลังจากได้ใช้เจ้าตัวเปปไทด์นะคะ Volume Essence ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่เป็นคนที่เป็นผิวแห้งนะคะ สภาพผิวเป็นปกติไม่ได้เป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ แต่พอพี่ใช้ไปเสร็จนะครั้งแรกนะผ่านไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะพี่เกิดอาการเหมือนระคายเคืองบริเวณใบหน้าตรงหน้าแก้มสองข้างเลยนะคะ มีความเป็นแดงๆนะคะ พี่ก็เลยรีบไปล้างหน้าออกพี่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะในเรื่องของเจ้าออกซิเจน bubble อะไรนี่แหละที่พี่อาจจะไม่คุ้นชินนะเพราะโดยส่วนใหญ่พี่ไม่เคยใช้ครีมที่มีลักษณะที่มีความเป็นลักษณะที่เป็นฟองๆแบบนี้นะไม่ได้บอกว่าแพ้เพียงแต่ว่าผิวหน้าเราเกิดการระคายเคืองนะคะพี่ก็เลยเปลี่ยนวิธีการแต่ก็อยากพิสูจน์เพราะเราก็ซื้อมาแล้วอะเนาะด้วยราคาที่ก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะคะถ้าทิ้งไปเนี่ยคงเสียดายก็เลยเปลี่ยนมาใช้บริเวณตรงนี้นะเนื่องจากผิวพี่ตรงนี้นะจะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยค่อนข้างเยอะนะคะมากกว่าบริเวณใบหน้าก็เลยใช้ไปนะคะหนึ่งเดือนเลยแล้วมาดูผลกันว่าเป็นอย่างไร สำหรับผลนะคะหลังจากที่พี่ใช้ไปบริเวณตรงนี้ซึ่งมีปัญหาเรื่องริ้วรอยร่องลึกค่อนข้างมากพอสมควรผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็เกือบจะหมดแล้วเนี่ยพี่บอกเลยว่าผลของการใช้ดูแลลดเลือนเรื่องริ้วรอยนะคะได้ดีขนาดนั้นไหมคำตอบเลยไม่ได้ค่ะนะคะคำตอบชัดๆเลยคือไม่ได้สำหรับพี่ไม่ได้ผลอะไรเลยเขาเคลมบอกว่าสามวันเนี่ยช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะแล้วก็ใช้ทดแทนโบท็อกซ์พี่บอกเลยว่าไม่ได้ยังไงก็ไม่สามารถทดแทนได้นะคะและที่สำคัญช่วยผิวมีความกระจ่างใสขึ้นไหมก็ไม่นะคะโอเคในเรื่องของความชุ่มชื้นอาจจะมีบ้างนะคะผิวไม่ได้กระจ่างใสมากขึ้นริ้วรอยร่องลึกหรือร่องตื้นก็ไม่ได้ดีขึ้นอันนี้ต้องขออนุญาตเรียนตามตรงจริงๆนะคะสำหรับสภาพผิวส่วนตัวของพี่นะคะหลายๆคนหรือบางคนไปใช้อาจจะดีก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลเลย ในส่วนขั้นตอนของวิธีการใช้เนี่ยเขาบอกเลยว่าจริงๆสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะแต่อย่างไรพี่ก็แนะนำให้ทดสอบอาการแพ้ก่อนการใช้ทุกครั้งนะคะก่อนที่จะใช้จริงเพราะว่าอย่างพี่ไม่ได้ทดสอบเลยแล้วก็ลงไปที่หน้าเลยก็เลยเกิดอาการค่อนข้างแดงนิดแดงนิดนึงนะคะแต่กับตัวเนี่ยไม่ได้แพ้อะไรพี่คิดว่าผิวตรงนี้น่าจะมีความแข็งแรงกว่าบริเวณใบหน้าอยู่แล้วโดยปกติแต่ถามว่าโดยรวมนะคะคะแนนถามว่าตัวนี้พี่ให้เท่าไหร่พี่ให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบละกันนะคะยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนขนาดนั้นนะก็อาจจะมีการนะประสิทธิภาพในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้นะคะค่อนข้างใช้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะถามว่าเหมาะกับสภาพผิวแบบไหนพี่คิดว่าก็คงเป็นกับทุกสภาพผิวอย่างที่พี่ได้บอกไปยกเว้นคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะคะใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนก็คงจะใช้ได้จริงและที่สำคัญถามว่าอายุเท่าไหร่พี่คิดว่าคนที่เริ่มจะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นอายุสามสิบอัพขึ้นไปที่เป็นผิวแห้งหรือมีปัญหาเรื่องริ้วรอยมากๆอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทดลองใช้ได้นะคะแต่ถ้าน้องๆหนูๆวัยมัธยมหรือเพิ่งเริ่มมหาลัยที่ยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องริ้วรอยตัวนี้พี่คิดว่าก็ยังไม่ได้จำเป็นต้องทดลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของการรีวิวนะคะครีมโบท็อกซ์ตัวดังของเกาหลีนะคะก็เน้นย้ำทุกคลิปเลยนะจ๊ะว่าเป็นเพียงผลของพี่คนเดียวเท่านั้นค่ะผลของการใช้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลค่ะและเน้นย้ำให้ทดสอบอาการแพ้ก่อนการใช้ทุกครั้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่นานาไปแล้วนะคะก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอกำลังใจในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยจ้ากดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพี่จะลงคลิปทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา เก้าโมงตรงพบกันค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาเด็กรุ่นมาดู